สำบายดีพี่น้อง เช้าเช้า ทีมงาน
มันดักคอ ฮัลโหล
ทีมงานเก็บข้าวเก็บของพี่น้อง
ผู้เทนะ
เต้ยลาลงแล้ว
พระเจ้าทาล้างเนี่ยแล้วไป
กลุ่มเก็บนัก เวลาเสร็จแล้ว ที่นี่ที่ห้องเก็บ เวทีบัดนี้พี่น้อง พ่อกับลูก แม่ลูกชายข่อย <laughs> ย่างหาหยัง เก็บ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  ขาสั่น ขาสั่น ดิ้นเป็น แปดดินแท้ อืม เด้อมีเจ็กเด้อ
ว่าใส่หลังไม่เสีย ก็นั่นนะฮะเก็บแต่แล้วไปให้ลูกสาวลูกชายอยู่บ้านบ่ ที่ใดเดี๋ยวก็ถิ่มแล้วแม่เนาะแม่น
สิได้เนาะนั่นเดี๋ยวเจ๊มันอันนึง
ก็แล้วอันนี้เขากันเอาหัวเจ้ามา
มัน เตี้ย
อันนี้หมูทอด หัว
<laughs> ว่าเป็นที่
จ้าหัวเจ้าเก่า
มาเต้ามา
จ้า
เออ ได้ทอดหมูเตี้ย
นี่เด้หมูนี่นี่นี่หมูย่างหมูหมูทอดเอาเอาใส่ไว้เดี๋ยวให้ไปกินน้ำรสท่านได้กินตอนนี้ดอกแม่เพราะว่ามันท่านได้หิว
หมูย่าง อืม
เวลาขึ้นรถก็สิกิน เอาไว้กินทั้งรถ เราทอนทอดนี่เอาใส่ร่วมกัน
กินน้ำกัน แซ่บ แม่ <laughs> เป็นแต่กินแซ่บแท้ยายไล่ ในหยังกินน่ะน่ะ
มันยังดูได้มาเก็บขายังมันยังเขาเก็บขา สวัสดีค่ะแม่สวัสดีไม่ได้เจอกันนานนะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ปีหนึ่งเลยติไม่ได้เจอกันนาน
เมียน โดนเงินโดน
เอ้
มา
ยยายไล่
โดนเห็นหน้าแม่โดนยังมา
<laughs> กับหมกหมู
เตะแซ่บแซ่บเตะ
หมกหมูหมกหมู
หมกหน่อไม้หมู
หมกหมู
ก็น้องฝากเพื่อนอืม
ใส่หน่อไม้
อืม
อืม อืมขอบคุณมากครับ
กินกับหยังก็แซ่บว่าแต่เฮากินแซ่บ
มันก็ดูตัวสาครั้งแรกมา ลูกก็ลูกก็ไปรู้อย่างมีคนมาอยู่ข้างล่างเนาะรู้ว่าประกล้าศบุญไหล
อยู่ใส่ต้นอยู่ใส่
นี่สาเนี่ย
อ๋อ
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือตีหนึ่งเที่ยงคืน
อร่อยมาก กินไหม
ลูกก็มุดไปเนาะดูบุกเกอร์ดูประกล้าศนี่เนาะสาผม
กินน้ำอะไร ครับรส
เขาก็มีมาอาบแม่มันขึ้นแม่แม่อีหลีขวาบไม่แจ้งมาก่อน อาบน้ำไม่สาแม่มันขึ้นแม่สาผมแม่
น้ำอยู่ห้องน้ำบ่ไหลติคือไปอาบ
ผู้ใดอาบผู้ใดอาบผู้ใด ผู้ใดอาบไปอาบนะ
กูบ่ให้เลี้ยว
ผู้ใดอาบ เอาตัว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 อะไร
ฮะ กูบ่สิรวยย้อนดอก
ไปแล้วมึงจะจังได
<laughs>
บ่ให้แล้วมึงเฮ็ดจังได
ฮะ
มึงจับไผอ่ะ
เนื้อให้เอ้ยตามเงินตามเงิน
น้ำเสียครับพี่น้อง
เอ้อ
แซ่บบ่เนาะอืมมันนัว
เพราะว่าคือว่าดีทางเลยนะ
น่าจะแซ่บแซ่บ
เอ้ยเอาแซ่บๆยี่ไร
เราเพื่อที่สอนอยู่เลยบ่ได้เสีย
แม่มันคัก แม่
ฮ้อนฮ้อน
เป็นตาฮ้อนคัก
เอ้านี่เรามือเอ้าดิ
แม่น เออ
ฮ้อนฮ้อนเอาจนว่า
ฮ้อนเอาอีหลี
จนเมื่อยจน
เออ
เป็นลอยๆไปเลยฮ้อน
เอาเอามันแตะหมู่บ้านนี่
มันเอาอะไร เที่ยวออกหลาย
เอาเอาเอาไปยังน้ำก้นกันไปยังอาจารย์
ครับหาน้ำแข็งครับ
<laughs>
หาน้ำก้อนครับเพราะว่า
หาน้ำก้อน
มันร้อน
มีบ่น้อนอนเหลือบ่น้อ้
โอ ยกะสิพ่อได้อยู่แล้วครับ
พุ่นพุ่นเลี้ยงกันไล่สายอยู่พุ่นอาจารย์
หาน้ำแข็งพ่อ
เออ
หลาย
ไปเอา ไปเอาไปเอา หลายบ่อาจารย์
บ่หลายครับนิดเดียวเอง ใส่เบิ่งดู
แม่
อืมเฮ็ดจังได
ฉันก็สิ
เฮ็ดไหนเรียนหน่อยแท้
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิ จั่งสิ เอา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  ซื้อเพิ่นได้หน่อยๆนึงเด้
ครับอืม อะไรน้อย
อาจารย์ใจ
ครับ โอ้
อาจารย์บูดพี่น้อง
ยมืดด่า
ป้าดพุ่นน่ะอาจารย์ถัง
โอ้
<laughs> ทั้งนั้นทั้งเหลือหลาย
เข้ายัง ไอ้ยัน ผู้ใหญ่ยังเข้าบ่กินแล้วเรื่องยาอยู่ไก่ย่างครับ
ดีก็อยาก
นั่นละย่างใหญ่อยู่
อยากอีก ผู้ใดหามไว้เลยบ่กิน
พ่อได้ เวลาเต้นขึ้นมาพ่อได้
พอได้กินเย็นๆเนี่ยว่าติ
หูจักหน่อยนะครับ เย็นเย็นๆครับพอมีแห้งเลยเด้
พอ เออพอได้มีแรงแม่น
แม่นบ่ แม่นครับ
เอาหลายๆไอ้หนุ่ยเอาหลายๆ
ครับ
โอ้ยแต่มันนั่นที่รถสามล้อนี่พ่อจะยกถังนั่นใส่ขึ้นยกขึ้นเลยหรือไปเลยบ่
<laughs> เอาไปนำว่าติ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง